วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะทำคอหมูแดดเดียวค่ะ คอหมูซื้อมาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างด้วยน้ำเกลือ ต่อจากนั้นแล้วเราก็เอามาหั่น ซอยเป็นชิ้น ยาวๆอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นชิ้นยาวๆเนี่ย แล้วก็หมักด้วย น้ำมันหอย ผงชูรส แล้วก็เคี่ยวใส่ซอสแม็กกี้แค่นั้นแหละ ทุกอย่างใส่แล้วก็ขยำ ขยำให้เข้ากัน เกลือไม่ต้องใส่นะ เกลือถ้าใส่แล้วเค็มเคยทำแล้วใส่เกลือเค็มมากเลย ลูกสาวบอกว่าเค็ม นี่ไม่ต้องใส่เกลือ แล้วต่อจากนั้น เราก็เอาไปพักไว้ในตู้เย็น ไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณสัก20นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปตาก ในตะแกรง นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าคน ที่ไม่อยากจะตากก็ทอดได้เลย ทอดได้เลยก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเคี่ยวเอาไปวนไว้ในตะแกรงแล้วตากไว้สักพักหนึ่ง แล้วถึงจะทอดนี่ค่ะ หมูแดดเดียว อันนี้เคลียร์ยังไม่ทอด ขยำแล้วก็ ใส่ถุงแรปแล้วเดี๋ยวเอาไป หมักไว้ก่อนอะ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นเพราะว่าแดดมันยังไม่มีเดี๋ยวแดดมีแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาตาก นี่ค่ะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นได้เลย แล้วเดี๋ยวก็รอตากแดดตากแดดแล้วก็ พอตากแดดเสร็จแล้วแดดเดียวก็เอามาทอดได้เลย กินกับข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ว่ารีบจะกินเลยก็ทอดได้เลย เนี่ยเราขยำขยำขยำหมักไว้แล้วเราก็ทอดได้เลยไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นหรอกนะ ไม่ต้องเอาไปหมักไว้ในตู้เย็นหรอกก็ทอดได้เลย ก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราไปตากแดดมันก็จะแห้งหน่อย ให้มันเป็นแดดเดียวอะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย